เพียงแค่รักษาศีล เพียงแค่ภาวนา แม้อยู่ที่บ้าน โดยไม่ต้องไปวัด บุญกุศลก็เกิดขึ้นได้ทุกลมหายใจ ชีวิตเราจะค่อยๆเบิกบาน ใจเราจะค่อยๆสงบ และหนทางสู่ความสุขก็จะใกล้เข้ามา ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องแสงธรรมส่องใจ พื้นที่เล็กๆที่ตั้งใจนำธรรมะของพระพุทธองค์ มาถ่ายทอดเป็นแสงสว่างให้กับชีวิต เพื่อเป็นแรงบันดาลใจในการดำเนินชีวิตประจำวัน ไม่ว่าจะเป็นยามเช้า ยามเย็น หรือก่อนนอน ทุกช่วงเวลาคือโอกาสแห่งการภาวนา โอกาสแห่งการสร้างบุญ และโอกาสแห่งการเติมเต็มหัวใจให้สงบสุข คำสอนของพระพุทธเจ้าไม่เคยจำกัดอยู่เพียงที่วัด ไม่เคยจำกัดอยู่ที่การบวช หรือการถือเพศใดๆ แต่คำสอนนั้นอยู่ใกล้เรามากกว่าที่คิด อยู่ในการกระทำเล็กๆของเราในแต่ละวัน การรักษาศีล แม้เพียงเบื้องต้นห้าข้อ ก็เป็นเกราะป้องกันใจไม่ให้หวั่นไหว ศีลทำให้เราควบคุมกายวาจา ลดการเบียดเบียนทั้งตนเองและผู้อื่น ใจที่รักษาศีลคือใจที่สะอาด เบา และพร้อมสำหรับการภาวนา ส่วนการภาวนาไม่จำเป็นต้องซับซ้อน ไม่จำเป็นต้องใช้พิธีรีตองใดๆ เพียงแค่เราหลับตา รู้ลมหายใจเข้าออก หรือเปล่งคำบริกรรมเบาๆ เช่นพุทโธ ใจเราก็เริ่มเชื่อมโยงกับความสงบ ความเป็นปัจจุบัน และความสว่างจากภายใน บุญจึงไม่ใช่สิ่งที่ต้องรอทำในวันสำคัญ บุญไม่ใช่สิ่งที่ต้องเดินทางไปแสวงหา แต่บุญคือพลังงานดีงามที่เกิดจากศีลที่เรารักษา จากสมาธิที่เราฝึก และจากเมตตาที่เราแผ่ให้ผู้อื่น ดังนั้น แค่คุณอยู่บ้าน รักษาศีล ภาวนา และทำใจให้ผ่องใส บุญกุศลก็เกิดขึ้นแล้วในปัจจุบันขณะ และบุญนั้นเองที่จะคอยหล่อเลี้ยงชีวิตคุณให้ก้าวเดินไปด้วยความสงบ ความมั่นคง และความเบิกบาน หลายคนอาจเข้าใจว่าการสร้างบุญกุศลนั้น ต้องไปวัด ต้องทำบุญตักบาตร ต้องถวายน้ำปานะหรือปัจจัย จึงจะได้บุญมาก แต่แท้จริงแล้วพระพุทธองค์ได้ตรัสสอนไว้ชัดเจนว่า บุญเกิดขึ้นได้จากเจตนา หรือความตั้งใจที่เป็นกุศล ไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหน แม้เพียงอยู่ที่บ้าน หากใจคุณคิดดี พูดดี และทำดี บุญก็ย่อมเกิดขึ้นอย่างสมบูรณ์ การรักษาศีลคือฐานแห่งบุญที่มั่นคงที่สุด เพราะศีลคือการฝึกใจให้ควบคุมกายและวาจา เมื่อเราไม่เบียดเบียนใคร ไม่ฆ่าสัตว์ ไม่ลักทรัพย์ ไม่ประพฤติผิด ไม่พูดเท็จ ไม่เสพสิ่งเมา ใจเราจะค่อยๆสะอาดและสว่างขึ้น เหมือนการล้างฝุ่นที่ก่อใจออกไปทีละชั้น เมื่อศีลบริสุทธิ์ ใจก็พร้อมสำหรับการภาวนา การภาวนาหรือการฝึกจิต เป็นการเติมพลังแห่งบุญที่ลึกซึ้งที่สุด เพียงคุณหลับตา หายใจเข้าอย่างรู้ตัว หายใจออกอย่างรู้ตัว หรือเพียงภาวนาพุทโธเบาๆในใจ นั่นก็เป็นการฝึกสมาธิ ฝึกให้ใจกลับมาอยู่กับปัจจุบัน ไม่ฟุ้งซ่านไปตามอดีต หรืออนาคต และเมื่อใจสงบ ปัญญาก็เกิดขึ้น ความทุกข์ก็ค่อยๆคลายตัว บุญกุศลจึงไม่ใช่สิ่งที่วัดจากจำนวนเงินที่ทำบุญ มิใช่วัดจากความยิ่งใหญ่ของพิธี แต่บุญที่แท้จริงนั้นวัดได้จากความเปลี่ยนแปลงในใจเรา หากใจคุณสงบขึ้น เมตตาขึ้น ปล่อยวางได้มากขึ้น นั่นคือบุญแท้ที่ติดตามคุณไปทุกที่ อยู่บ้านก็สร้างบุญได้มหาศาล แค่คุณเริ่มต้นวันด้วยการตั้งจิตเมตตา ไม่เบียดเบียนใคร ทำงานด้วยความซื่อสัตย์ ดูแลครอบครัวด้วยความรัก และปิดท้ายวันด้วยการภาวนาก่อนนอน เพียงเท่านี้ชีวิตก็เปี่ยมด้วยบุญกุศลอย่างไม่สิ้นสุด อย่ามองข้ามบุญเล็กๆที่เกิดขึ้นในทุกๆวัน เพราะบุญเล็กน้อยที่ทำซ้ำๆทุกวัน จะสะสมกลายเป็นบุญใหญ่ เหมือนหยดน้ำเล็กๆที่รวมกันเป็นแม่น้ำ เช่นเดียวกันใจที่รักษาศีล ภาวนาอย่างต่อเนื่อง จะกลายเป็นพลังบุญที่ยิ่งใหญ่ คอยเกื้อกูลให้ชีวิตคุณก้าวหน้า ร่มเย็น และมีความหมาย การสร้างบุญไม่จำเป็นต้องรอวันพระ ไม่จำเป็นต้องรอให้มีเวลาว่างไปวัด แต่ทุกๆลมหายใจ ทุกๆการกระทำ ก็เป็นการสร้างบุญได้แล้ว ลองเริ่มจากสิ่งเล็กๆที่บ้าน การให้อภัย หากวันนี้คุณมีเรื่องคาใจ มีคนทำให้โกรธ ลองผ่อนใจเบาๆแล้ว ภาวนาขอให้เขามีความสุข ขอให้เขาพ้นทุกข์ เพียงแค่นี้ใจคุณก็สว่างขึ้นทันที เพราะการปล่อยวางคือการทำบุญให้กับตัวเองด้วย การพูดดี คำพูดเพียงหนึ่งคำ สามารถทำให้ใจใครบางคนชื่นบานได้ทั้งวัน หากคุณเลือกที่จะพูดด้วยเมตตา ด้วยความจริงใจ นั่นก็คือบุญที่เกิดขึ้นในทันที ไม่ต้องลงทุน ไม่ต้องเตรียมการ แต่มีคุณค่ามหาศาล การแผ่เมตตา ก่อนนอน เพียงนั่งสงบเงียบสักสองถึงสามนาที หลับตาแล้ว แผ่ความปรารถนาดีออกไปว่า ขอให้สรรพสัตว์ทั้งหลาย จงมีความสุข ปราศจากทุกภัย สิ่งนี้เองที่พระพุทธองค์ตรัสว่าเป็นบุญใหญ่ เพราะใจที่เปี่ยมเมตตาคือใจที่พ้นจากความคับแคบ การภาวนาไม่ว่าคุณจะทำงานบ้าน ล้างจาน รดน้ำต้นไม้ ก็สามารถภาวนาได้ เพียงกำหนดรู้ลมหายใจเข้าออก หรือภาวนาคำสั้นๆอย่างพุทโธ ใจก็จะไม่วุ่นวาย ไม่หลงไปในความคิด และบุญก็เกิดขึ้นจากความสงบตรงนั้นเอง บุญที่แท้จริงจึงอยู่ที่เจตนา อยู่ที่ใจคุณ แม้คุณจะไม่ได้ไปวัดเลยทั้งปี แต่ถ้าใจคุณเต็มไปด้วยศีล เต็มไปด้วยการภาวนา เต็มไปด้วยเมตตา คุณก็สร้างบุญได้มากกว่าคนที่ไปวัดทุกวันแต่ไม่รักษาใจด้วยซ้ำ เพราะบุญไม่ใช่สิ่งที่ต้องหอบหิ้วไปหาที่ไหน บุญคือการหันกลับมาดูใจตัวเอง ฝึกใจไม่ให้เบียดเบียนใคร ฝึกใจให้สงบ ฝึกใจให้ปล่อยวาง เมื่อใจเปลี่ยน ชีวิตทั้งชีวิตก็เปลี่ยน บุญก็เปรียบเสมือนหยดน้ำ แม้จะเป็นเพียงหยดเล็กๆที่หยดลงไปทีละหยด แต่เมื่อกาลเวลาผ่านไป หยดเล็กๆนั้นจะรวมตัวกันเป็นสายธาร และกลายเป็นแม่น้ำใหญ่ที่ไม่มีวันเหือดแห้ง การทำความดีที่บ้านก็เช่นเดียวกัน ไม่ว่าจะเป็นการรักษาศีล การภาวนา หรือการคิดดีพูดดี ถึงแม้จะเป็นเรื่องเล็กน้อยที่ทำทุกวัน แต่ก็สะสมเป็นบุญใหญ่ในใจเราโดยไม่รู้ตัว ลองนึกถึงการจุดเทียนเล่มเล็กๆในความมืด แม้แสงจากเทียนจะน้อยนิด แต่ก็ทำให้เราเห็นทาง และเมื่อเราจุดเพิ่มขึ้นทีละเล่ม บ้านทั้งหลังจะสว่างไสว ใจก็เช่นเดียวกัน เมื่อเราภาวนาแผ่เมตตารักษาศีล ใจที่เคยมืดมนก็เริ่มสว่างขึ้นทีละน้อย จนในที่สุดสว่างไสวด้วยแสงแห่งธรรม พระพุทธองค์ตรัสว่าเจตนาคือกรรม แปลว่าการกระทำทุกอย่างเริ่มต้นจากใจ หากใจเราคิดดี พูดดี ทำดี บุญก็เกิดขึ้นทันที ไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ใด แม้ไม่ก้าวออกจากบ้านสักก้าว คุณก็สามารถสร้างบุญได้ไม่สิ้นสุด ดังนั้น อย่าดูเบาความดีเล็กน้อย อย่าคิดว่าบุญต้องไปหาที่วัด อย่าคิดว่าบุญต้องทำกับคนหมู่มาก เพียงคุณหายใจเข้าออกอย่างรู้สึกตัว ไม่เบียดเบียนใคร ใจคุณก็สงบ และบุญก็เกิดขึ้นแล้ว เพราะบุญอยู่ในทุกอิริยาบถ อยู่ในทุกความคิด อยู่ในทุกลมหายใจ และเมื่อใจเราเต็มไปด้วยบุญ โลกทั้งใบก็จะเบาขึ้น ทุกข์ทั้งหลายจะค่อยๆคคลาย ความสุขที่แท้จริงจะเกิดขึ้นจากภายใน ไม่ต้องรอจากสิ่งภายนอกอีกต่อไป หลายคนมักรอว่าเมื่อถึงโอกาสพิเศษจึงค่อยทำบุญ เมื่อมีเวลาไปวัดจึงค่อยภาวนา เมื่อมีโอกาสพร้อมจึงค่อยเริ่มรักษาศีล แต่แท้จริงแล้วชีวิตไม่เคยรับประกันว่าจะมีวันพรุ่งนี้ ให้เราได้รอ ทุกเช้าที่เราตื่นขึ้นมา ทุกคืนก่อนเราหลับตา ลมหายใจที่เข้าออกในปัจจุบันนี้ คือโอกาสทองที่แท้จริงในการสร้างบุญ หากเราใช้เวลาตอนนี้ภาวนา ตอนนี้รักษาใจให้สงบ ตอนนี้ทำความดีเล็กๆกับคนรอบตัว บุญกุศลย่อมบังเกิดทันที ลองนึกถึงผืนดินที่แห้งแล้ง เพียงหยดน้ำเล็กๆที่รดลงไปทุกวัน ในที่สุดก็จะทำให้ต้นไม้ผลิดอกออกผล ใจก็เช่นเดียวกัน แม้จะกระทำเพียงเล็กน้อย แต่หากทำบ่อยๆด้วยศรัทธา ใจก็จะอุดมไปด้วยความสุขและพลังบุญ พระพุทธองค์ทรงสอนว่า บุญไม่เคยหายไปไหน เปรียบเสมือนเมล็ดพันธุ์ที่หว่านลงในดิน ถึงแม้เราจะลืมไปว่าหว่านเมื่อใด แต่เมื่อถึงเวลาที่เหมาะสม เมล็ดนั้นย่อมงอกงามขึ้นมาเป็นต้นไม้ใหญ่ให้ร่มเงาและผลแก่เราแน่นอน ดังนั้น การรักษาศีลและการภาวนาแม้อยู่ที่บ้าน ก็ไม่ต่างอะไรกับการปลูกต้นบุญไว้ในใจ ที่จะเติบโตขึ้นเรื่อยๆทุกวัน จนกลายเป็นป่าแห่งบุญที่ปกป้องและหล่อเลี้ยงชีวิตเราไปตลอดทาง และเมื่อวันหนึ่งเราเหลียวกลับไปมอง จะเห็นว่าแท้จริงแล้วความสุขที่เราตามหามาตลอดชีวิตไม่ได้อยู่ที่ไหนไกลเลย แต่อยู่ในใจที่เต็มไปด้วยบุญที่เราสร้างขึ้นในทุกลมหายใจนี่เอง หลายครั้งที่เรามัวแต่ถามตัวเองว่า บุญอยู่ที่ไหน บุญต้องไปหาที่วัด บุญต้องใช้เงินทำทานมากๆ แต่แท้จริงแล้ว บุญอยู่ในใจเราเสมอ อยู่ที่การเลือกทำความดีในทุกขณะ เพียงคุณเลือกจะไม่พูดทำร้ายใคร เพียงคุณเลือกให้อภัยแทนการโกรธ เพียงคุณเลือกที่จะยิ้มให้คนในบ้าน แค่นี้ก็เป็นการสร้างบุญแล้ว ไม่ต้องรอให้โอกาสใหญ่โตมาถึง พระพุทธเจ้าตรัสว่า ใจที่ฝึกดีแล้วนำสุขมาให้ นี่คือหัวใจของการภาวนา เมื่อคุณนั่งเงียบๆแม้เพียงห้านาที วางความคิดฟังเสียงลมหายใจ ใจคุณจะค่อยๆสงบ ความทุกข์ที่หนักก็เบาลง ความสุขที่แท้จริงก็จะเริ่มเผยออกมา ลองคิดดูสิ ถ้าในทุกๆวันคุณสะสมการภาวนาเพียงเล็กน้อย รักษาศีล ด้วยความตั้งใจจริง คุณกำลังสร้างภูมิคุ้มกันชีวิต กำลังสร้างที่พึ่งที่มั่นคงที่สุดให้กับตัวเอง อย่ารอให้แก่ อย่ารอให้เจ็บ อย่ารอให้ไม่มีเรี่ยวแรงแล้ว จึงค่อยหันมาหาธรรมะ เพราะในวันนั้น สิ่งเดียวที่ช่วยคุณได้จริงๆ ไม่ใช่เงินทองหรือสิ่งภายนอก แต่คือบุญกุศลและสติที่คุณได้สร้างมาแล้ว คืนนี้ หรือแม้กระทั่งขณะนี้ คุณสามารถเริ่มได้เลย แค่หลับตา แผ่เมตตา ตั้งจิตปรารถนาดีต่อโลกและตัวเอง คุณจะรู้ว่าบุญไม่เคยอยู่ไกลเลย มันอยู่ที่การกระทำเล็กๆของเรานี่เอง บางครั้งเราอาจคิดว่าชีวิตเราธรรมดาเกินไป ไม่มีโอกาสไปทำบุญใหญ่ ไม่มีเวลาจะเดินทางไปวัด แต่ความจริงแล้ว ทุกลมหายใจเข้าออกก็เป็นบุญ ทุกความคิดเมตตาที่เกิดขึ้นในใจก็เป็นบุญ เมื่อคุณนั่งเงียบๆอยู่บ้าน ตั้งใจไม่เบียดเบียนใคร ไม่ว่าด้วยคำพูดหรือการกระทำ คุณได้รักษาศีลแล้ว และศีลนี้เองคือหลักฐานของความสุขที่แท้จริง ถ้าใจคุณอ่อนโยน เต็มไปด้วยเมตตา ทุกสิ่งที่คุณทำก็จะเป็นพลังงานดีงามที่ส่งออกไป คนรอบข้างก็จะพลอยได้อานิสงส์แห่งความสงบและร่มเย็น เหมือนแสงเทียนที่จุดขึ้นเล่มหนึ่ง สามารถต่อไฟให้เทียนเล่มอื่นได้มากมาย โดยแสงของมันก็ไม่ได้ลดลงเลย นี่คือความงดงามของธรรมะ คือการให้โดยไม่รู้สึกว่าขาด คือการสร้างบุญโดยไม่ต้องออกแรงมากมาย เพียงใช้ใจที่บริสุทธิ์ เพียงใช้ความปรารถนาดีที่จริงใจ เมื่อเรามีศีลเป็นเกราะ มีสมาธิเป็นฐาน และมีปัญญาเป็นดวงตา ชีวิตเราจะค่อยๆเปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้น โดยไม่ต้องวิ่งตามอะไรเลย ความสุขที่แท้จริงจะค่อยๆปรากฏขึ้นจากภายใน และคุณจะเริ่มเข้าใจว่า บุญไม่ใช่เรื่องไกลตัว บุญไม่ใช่สิ่งที่ต้องวิ่งหา บุญอยู่ตรงนี้แล้ว อยู่ในทุกการกระทำเล็กน้อยที่เต็มไปด้วยเมตตาและความจริงใจ เพียงแค่คุณเริ่ม เพียงแค่คุณตั้งใจ เพียงแค่คุณภาวนา คุณก็ได้สร้างบุญใหญ่ที่สุดในชีวิตแล้ว การอยู่บ้าน การไม่เบียดเบียนใคร การรักษาศีลด้วยใจที่มั่นคง เป็นหลักฐานของความสงบสุข บางทีเราคิดว่าบุญต้องไปแสวงหาที่วัด ต้องถวายของมากมาย ต้องร่วมงานบุญใหญ่ แต่แท้จริงแล้ว การอยู่กับครอบครัวด้วยความเมตตา การพูดจาด้วยความสุภาพ การให้อภัยเมื่อถูกล่วงเกิน สิ่งเหล่านี้คือบุญที่ยิ่งใหญ่และลึกซึ้ง ลองนึกดูว่าถ้าเราสามารถทำให้คนรอบข้างสบายใจ สามารถปลอบโยนใครบางคนที่กำลังทุกข์ หรือแม้กระทั่งยิ้มให้กับคนที่เราพบเจอ นั่นก็คือการสร้างบุญในทุกๆวัน การภาวนาอยู่ที่บ้าน ไม่จำเป็นต้องซับซ้อน เพียงคุณหลับตา กำหนดลมหายใจเข้าออก สวดมนต์เบาๆหรือแผ่เมตตาให้กับสรรพสัตว์ทั้งหลาย ใจคุณจะค่อยๆคลายความวุ่นวาย ความสุขสงบจะเกิดขึ้นในปัจจุบันขณะ เมื่อใจสงบ เราจะเริ่มเห็นว่า ความสุขแท้จริงไม่อยู่ที่สิ่งของหรือทรัพย์สิน แต่เกิดจากใจที่วางเบา ใจที่ไม่แบก ใจที่ไม่ปรารถนามากเกินไป และใจที่รู้จักพอ ทุกวันที่เรารักษาศีล ทุกครั้งที่เราภาวนา เรากำลังสะสมบุญกุศล เปรียบเหมือนน้ำฝนที่ตกลงทีละหยด แม้จะช้าแต่ก็เต็มโอ่งได้ ดังนั้น อย่าดูเบาการภาวนาที่บ้าน อย่าดูเบาการรักษาศีลเล็กน้อย เพราะสิ่งเล็กๆที่ทำด้วยใจจริง จะค่อยๆก่อเป็นพลังใหญ่ที่เปลี่ยนชีวิตทั้งชีวิตได้ สุดท้ายนี้ พุทธธรรมได้บอกเราเสมอว่า การสร้างบุญไม่ได้อยู่ที่สถานที่ ไม่ได้อยู่ที่พิธีใหญ่โต แต่อยู่ที่ใจของเรา ใจที่สะอาด ใจที่เมตตา ใจที่ไม่เบียดเบียน เพียงคุณอยู่บ้าน รักษาศีลด้วยความตั้งใจ ภาวนาด้วยความสงบ แผ่เมตตาด้วยความจริงใจ บุญนั้นก็ยิ่งใหญ่ไม่แพ้ใคร บางครั้ง เราอาจคิดว่าบุญเป็นเรื่องไกลตัว แต่แท้จริงแล้ว ทุกลมหายใจคือโอกาส ทุกการกระทำคือการเลือกว่าจะสร้างบุญหรือสร้างกรรม ถ้าวันนี้คุณเลือกที่จะคิดดี พูดดี ทำดี แม้จะเป็นเพียงเรื่องเล็กๆ แต่ผลแห่งบุญจะหนุนนำชีวิตให้ก้าวไปข้างหน้า เพราะบุญคือเกราะคุ้มครอง ธรรมะคือแสงนำทาง เมื่อใจเราสงบและเต็มไปด้วยเมตตา ชีวิตก็จะสว่างแม้โลกจะมืด ใจก็ไม่หวั่น ดังนั้น ขอให้ทุกท่านเชื่อมั่นว่า แค่การรักษาศีล การภาวนา แม้อยู่บ้านเพียงลำพัง ก็เพียงพอที่จะทำให้ชีวิตนี้เต็มไปด้วยคุณค่า ความสงบ และความสุขที่แท้จริง